สินค้าที่ดีนะฮะจะทำให้คุณขยายตลาดได้ง่ายขึ้นนะครับแต่แผนการจ่ายผลตอบแทนที่สูงก็จะทำให้คุณคุ้มค่าในการลงแรงสร้างธุรกิจครับแผนการจ่ายผลตอบแทนของ kudson Innotech มีทั้งหมด 6 ช่องทางด้วยกันนะครับซึ่งจะแบ่งเป็น 2 ส่วนคือส่วนที่ 1 เราเรียกว่า Daily Bonus นะครับจะคำนวณจ่ายทุกวันตอนเวลา 24 นาฬิกานะครับนั่นคือโบนัสข้อที่ 1 2 3 4 และ 5 ครับส่วนโบนัสข้อที่ 6 เราเรียกว่า Monthly Bonus นะครับเราจะคำนวณจ่ายทุกสิ้นเดือนครับ การเริ่มต้นธุรกิจกับ kudson Innotech นะครับก็ง่ายแสนง่ายนะครับเพียงเลือกสมัครในแพ็กเกจที่เรากำหนดซึ่งมีทั้งหมด 3 แพ็กเกจดังนี้นะครับแพ็กเกจขนาดเล็กเราเรียกว่า Silver นะครับคุณได้รับสินค้ามูลค่า 2,600 บาทครับแพ็กเกจกลางเราเรียกว่า Gold นะฮะซึ่งคุณจะรับสินค้ามูลค่า 15,600 บาทและสุดท้ายแพ็กเกจใหญ่สุดนะครับเราเรียกว่า Master Dealer คุณจะได้รับสินค้ามูลค่า 46,000 บาทครับ ที่ kudson Innotech นะครับใครๆก็สามารถที่จะเริ่มต้นสร้างธุรกิจกับเราได้อย่างง่ายดายนะครับโดยผู้ร่วมสมัครธุรกิจทุกท่านได้รับสิทธิพิเศษทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันข้อที่ 1 ฟรีค่าสมัครครับข้อที่ 2 ฟรี 60 วันแรกที่ไม่ต้องรักษายอดหรือซื้อซ้ำเพื่อรับรายได้ข้อที่ 3 นะครับฟรี 60 วันสำหรับคนที่อยากจะทดลองทำธุรกิจสมัคร Silver ไว้ก่อนแล้วทดลองทำดูนะครับว่า work หรือไม่ work ถ้า work คุณสามารถมาอัปเกรดสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นได้ภายในระยะเวลา 60 วันครับมาดูแผนการจ่ายผลตอบแทนทั้ง 6 ช่องทางกันนะครับข้อที่ 1 กำไรที่เกิดจากการค้าปลีก 20-40% นะครับซึ่งกำไรข้อนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ชอบขายนะครับและมันก็สามารถทำกำไรได้ดีมากๆเลยทีเดียวครับโบนัสข้อที่2นะครับโบนัสค่าแนะนำ 12-40% ครับ โบนัสข้อนี้นะครับเกิดจากคนที่คุณไปแนะนำให้สมัครร่วมธุรกิจในแพ็กเกจต่างๆค่าแนะนำจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่คุณสมัครร่วมธุรกิจและแพ็กเกจที่เพื่อนของคุณสมัครร่วมธุรกิจครับโบนัสค่าแนะนำนะครับผมคำนวณจำนวนเต็มมาให้พวกเราจำได้ง่ายๆดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับกรณีที่คุณเป็น Silver นะครับคุณแนะนำ Silver คุณจะได้ค่าแนะนำทันที600 บาทครับและถ้าเกิดว่าคุณแนะนำ Gold คุณได้รับค่าแนะนำทันที 2,000 บาทและถ้าเกิดคุณแนะนำ Master Dealer คุณจะรับค่าแนะนำทันที 3,600 บาทครับแต่ถ้าเกิดว่ากรณีคุณเป็นตำแหน่ง Gold คุณให้การแนะนำ Silver คุณได้รับค่าแนะนำนะครับ600 บาท และถ้าเกิดแนะนำ Gold ด้วยกันนะครับคุณได้รับค่าแนะนำ 4,000 บาทครับและถ้าเกิดว่าคุณแนะนำ Master Dealer คุณได้รับค่าแนะนำ 8,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแพ็กเกจใหญ่สุดที่เรียกว่า Master Dealer คุณให้การแนะนำ Silver คุณได้รับค่าแนะนำทันที 600 บาท ให้การแนะนำ Gold คุณได้รับค่าแนะนำ 4,000 บาท และเยอะที่สุดเลยครับ คุณเป็น Master Dealer ให้การแนะนำ Master Dealer คุณได้รับค่าแนะนำทันที 12,000 บาทเลยครับ เรามาดูตารางเปรียบเทียบค่าแนะนำกันนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะฮะ Silver แนะนำ Silver ได้ 600 บาทนะครับ Silver แนะนำ Gold ได้ 2,000 บาท Silver แนะนำ MD ได้ 3,600 บาทนะครับ Gold แนะนำ Silver 600 บาท Gold แนะนำ Gold 4,000 บาท Gold แนะนำ MD 8,000 บาท และ MD แนะนำ Silver 600 บาท สรุปนะครับ ไม่ว่าคุณจะสมัครร่วมธุรกิจในแพ็กเกจไหนก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าคุณให้การแนะนำ Silver คุณจะรับค่าแนะนำทั้งหมด 600 บาทเหมือนกันนะครับ แต่ที่เยอะที่สุดคือ MD แนะนำ MD จะได้ค่าแนะนำสูงสุดถึง 12,000 บาท ซึ่งเยอะที่สุดนั่นเองครับ เรามาดูโบนัสข้อที่ 3 กันนะครับ โบนัสข้อนี้เราเรียกว่าโบนัสส่วนต่างค่าแนะนำครับ ซึ่งเราจะจ่ายให้กับคนที่สมัครร่วมธุรกิจในแพ็กเกจ Master Dealer เท่านั้น เรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ กรณีที่คุณเป็น Master Dealer หรือว่า MD นะครับ แล้วก็ให้การแนะนำ A และก็ A สมัครมาในแพ็กเกจ Silver ครับ หลังจากนั้น A ให้การแนะนำ Silver A เป็น Silver ได้ค่าแนะนำ 600 บาทครับ จากนั้น A นะครับให้การแนะนำ Gold ต่อ A เป็น Silver ให้การแนะนำ Gold เขาได้รับค่าแนะนำ 2,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่า A เป็น MD เหมือนคุณ เขาจะรับค่าแนะนำถึง 4,000 บาท เพราะเหตุนี้ครับ คุณก็จะรับส่วนต่างค่าแนะนำ 2,000 บาทครับ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ A เป็น Silver ให้การแนะนำ MD ต่อ A เป็น Silver A ได้รับค่าแนะนำ 3,600 บาท แต่ถ้าเกิดว่า A เป็น MD เหมือนคุณ A ได้รับค่าแนะนำ 12,000 บาท เพราะเหตุนี้คุณจะได้รับส่วนต่างอีก 8,400 บาทนั่นเองครับ จากการยกตัวอย่างในโบนัสข้อนี้นะครับ จะทำให้เราเห็นจุดคุ้มค่าของการสมัครร่วมธุรกิจในแพ็กเกจ Master Dealer ครับ มาดูโบนัสข้อนี้กันนะฮะโบนัสข้อที่ 4 เราเรียกว่าโบนัสบริหารทีมนะครับ หรือจับคู่ซึ่งจ่ายสูงสุดถึง 30%ครับ เพื่อง่ายต่อการทำความเข้าใจนะครับ ผมขอยกตัวอย่างดังต่อไปนี้ครับ คนที่คุณให้การแนะนำมาทุกๆคนนะครับ คุณจะต้องนำมาต่อไว้ในองค์กรซ้ายและขวาของคุณนะครับ เช่นกันครับ คนของคนทุกๆคนเองก็ทำเช่นนี้เหมือนกัน คือต่อซ้ายและขวา ซ้ายและขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวา ลึกลงไปไม่จำกัดจำนวนชั้นนะครับ ซึ่งคอมพิวเตอร์จะคำนวณจ่ายผลตอบแทนให้นะฮะทุกๆ 46 คะแนนซ้ายและทุกๆ 46 คะแนนขวา เราจะเรียกว่า 1 คู่ ซึ่งจะจ่ายคู่ละ 80 ถึง 340 บาท ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่คุณเลือกในการร่วมธุรกิจครับ และแต่ละแพ็กเกจนะครับก็มีความสามารถในการรับรายได้สูงสุดที่แตกต่างกันดังนี้ครับแพ็กเกจ Silver นะครับรับรายได้สูงสุด 5,000 บาทต่อวันหรือ 150,000 บาทต่อเดือน แพ็กเกจ Gold นะครับรับรายได้สูงสุด 40,000 บาทต่อวันหรือ 1,200,000 บาทต่อเดือน และแพ็กเกจใหญ่สุดแพ็กเกจ Master Dealer นะครับรับรายได้สูงสุดไม่จำกัดจำนวน นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณสมัครร่วมธุรกิจในแพ็กเกจ Master Dealer คุณสามารถสร้างรายได้ได้อย่างไร้ขีดจำกัดเลยทีเดียวครับ มาถึงโบนัสข้อที่ 5 นะครับ โบนัสข้อนี้เราเรียกว่าโบนัสค่าคีย์ใบสมัคร 5% ครับ ซึ่งโบนัสข้อนี้นะครับเราจะจ่ายกับคนที่เป็น Master Dealer ที่ทำการคีย์ใบสมัครให้กับสมาชิกใหม่ ยกตัวอย่างดังต่อไปนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณคีย์ใบสมัครให้กับคนที่เป็น Silver คุณจะได้รับค่าคีย์ 80 บาท คีย์ให้กับคนที่เป็น Gold คุณจะได้รับค่าคีย์ 500 บาท และสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณคีย์ให้คนที่เป็น Master Dealer คุณจะได้รับค่าคีย์ 1,500 บาทครับ และนี่คือทั้งหมดของแผนการจ่ายผลตอบแทนในส่วนของ Daily Bonus หรือโบนัสรายวัน สุดท้ายนี้นะครับเรามาดูโบนัสในส่วนของ Monthly Bonus หรือว่าโบนัสรายเดือนนะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่าโบนัส Uni Level ซึ่งจ่ายสูงสุดที่ 50% ลึก 10 ชั้นแบบ Roll Up ซึ่งรายได้ข้อนี้นะครับเกิดจากคนทุกๆคนในองค์กรของคุณนะครับซื้อซ้ำหรือรักษายอด ซึ่งจะส่งผลตอบแทนให้คุณในทุกๆเดือนอย่างมั่นคงครับ และนี่คือทั้งหมดของแผนการจ่ายผลตอบแทนของ Kudson Innotech นะครับ ซึ่งออกแบบมาดีที่สุดสำหรับคุณและทุกๆคนครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีข้อสงสัยนะครับ หรือว่าอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้าไปหาเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของบริษัทนะครับที่ www.kudsoninnotek.com นะครับ หรือถ้ายังไม่เข้าใจอีกก็สามารถสอบถามได้โดยตรงจากผู้ที่แนะนำคุณมาก็ได้ครับ ผมและทีมงานพร้อมที่จะยืนเคียงข้างทุกๆท่าน และส่งต่อความสำเร็จไปให้กับทุกๆคนครับ